สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ อยู่กับช่องพระเครื่องพระบ้านเว้นวรรคราคาถูกค่ะ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะคะ อี พี ที่ สี่เจ็ดศูนย์ ค่ะ วันนี้มารอบเย็นนะคะพี่ๆนะเป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ หากพี่ๆนะคะชอบองค์ไหนรายการไหนนะคะ แจ้งหมายเลข อี พี สี่ร้อยเจ็ดสิบ ตามด้วยหมายเลขรายการได้เลยนะคะ วันนี้มีสองราคาด้วยกันนะคะพี่ๆนะ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่สิบเก้า รายการละสามร้อยบาทนะคะ สองรายการห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ ส่วนรายการที่ยี่สิบถึงรายการที่สี่สิบสอง รายการละสองร้อยบาทนะคะ ค่าจัดส่งไม่ว่าจะปลายทางหรือโอนเงินค่าจัดส่งบ้านละห้าสิบบาทนะคะ เฉพาะราคาสองร้อยบาทนะคะพี่ๆนะ ท่านไหนนะคะอยากพูดคุยกับน้องนะคะ หรือปิดนะคะ โดยตรงนะคะ โทรสายด่วนสายตรงได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง หก สอง เก้า สาม เก้า ค่ะ แอดไลน์ทางเบอร์โทรได้นะคะ หรือจะแคปหน้าจอ คิว อาร์ Code ด้านหน้านี้ สแกนแอดไลน์ได้เหมือนกันนะคะ พี่ๆสามารถแคปช่องทางการติดต่อไว้ก่อนได้เลยนะคะ ก่อนจะไปรับชมด้วยกันนะคะ น้องฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ฝากช่องของน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกๆท่านนะคะ เป็นเพียงช่องเล็กๆ ช่องน้อยๆนะคะ ฝากพี่ๆช่วยกันเอ็นดูช่องน้องด้วยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มที่รายการแรกกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นเหรียญ เหรียญโคกยายหอมนะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ พี่ๆนะ เหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ วัดดอนยายหอมค่ะ ปีสองห้าศูนย์หกค่ะ นครปฐมนะคะ มีรอยจานนะคะ พี่ๆนะ เส้นชัดเจนนะคะ สภาพเก่าๆเดิมๆนะคะพี่ๆ รายการถัดไปค่ะ รายการที่สองค่ะ รายการที่สองเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะ รายการที่สองนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ นี่ค่ะ รายการที่สองค่ะ นิ้วท่านชัดเจนเลยนะคะ พี่ๆนะ ครบทุกนิ้วนะคะ ดูความสวยงามขององค์พระได้เลยค่ะพี่ สวยๆจัดๆเลยค่ะ รายการที่สองนะคะ สามร้อยบาทนะคะ สองรายการห้าร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สามค่ะ เหรียญเจ้าสัวค่ะ รายการที่สามนะคะ เหรียญเจ้าสัวนะคะ นี่ค่ะ รายการที่สามค่ะ นี่นะคะ รอยจานชัดเจนนะคะพี่ๆรายการที่สามค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นพระขุนแผนนะคะ มีปิดทองด้านหน้านะคะพี่ๆนะ สภาพเก่าๆนะคะพี่ๆคงเดิมเลยนะคะ รายการที่สี่ค่ะ องค์นี้สำหรับรายการที่สี่นะคะ ถัดไปค่ะ รายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้านะคะ หลวงปู่ทวดเตารีดนะคะ รายการที่ห้าค่ะ หลวงปู่ทวดเตารีดค่ะ องค์นี้นะคะสำหรับรายการที่ห้าค่ะ หลวงปู่ทวดค่ะ ดูความเก่าได้เลยนะคะพี่ๆนะ รายการที่ห้าค่ะ ใต้ฐานค่ะ ต่อไปค่ะ รายการถัดไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกนะคะ องค์นี้นะคะเลี่ยมเก่านะคะพี่ๆรายการที่หกค่ะ ด้านหลังค่ะ รายการที่หกนะคะ ดูความเก่าของเนื้อของพระได้เลยค่ะพี่ๆสวยๆจัดๆเลยนะคะ รายการที่หกค่ะ ต่อไปนะคะ รายการถัดไปรายการที่เจ็ดค่ะ เป็นรูปหล่อนะคะพี่ๆนะ เป็นรูปหล่อนะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ ใต้ฐานค่ะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะพี่ๆต่อไปค่ะ รายการถัดไปค่ะ เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ รายการที่แปดค่ะ เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ รายการที่แปดค่ะ ด้านข้างค่ะ หลวงพ่อกันนะคะ รายการที่แปด หน้ากากทองนะคะ ต่อไปค่ะ รายการถัดไปรายการที่เก้าค่ะ เหรียญพระพุทธชินราชค่ะ เป็นเหรียญสีทองทั้งองค์เลยนะคะพี่ๆนะ ด้านหลังค่ะ เหรียญพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่เก้าค่ะ หน้าท่านคมชัดนะคะ นี่ค่ะ เหรียญพระพุทธชินราชค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่สิบนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆสำหรับรายการที่สิบนะจ๊ะ นี่จ้ะ เนื้อจัดๆสวยๆนะคะ รายการที่สิบนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ๆสามร้อยบาทนะคะ สองรายการห้าร้อยบาทนะคะ อยากพูดคุยกับน้องนะคะ ปิดด่วนนะคะ สายด่วนสายตรงได้เลยนะจ๊ะ ศูนย์แปดเจ็ดจ้ะ หกสองหกสองเก้าสามเก้านะจ๊ะ อ่า นี่จ้ะ ต่อไปค่ะ รายการถัดไปรายการที่สิบสองค่ะ เหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ รายการที่สิบสองนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ รายการที่สิบสองจากพี่ๆ มีรอยจานนะคะ เส้นชัดเจนค่ะ นี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อกวยรายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปนะคะ รายการถัดไปรายการที่สิบสามค่ะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่สิบสามนะคะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ เจ้าของเดิมเขาเลี่ยมกรอบไว้นะคะพี่ๆนะ เขาบอกว่าเขาแขวนคอคล้องคอทุกวันนะคะ สภาพอาจจะเก่าๆนะคะพี่ๆ นี่ค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่สิบสามค่ะ รายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบสี่ค่ะ รายการที่สิบสี่เป็นพระกุเก่าค่ะ รายการที่สิบสี่นะคะ เห็นสภาพกรอบแล้วคือเก่ามากเลยนะพี่นะ แต่ว่าเนื้อพระนะคะ ชัดเจนสวยงามนะคะ เขาเก็บรักษาอย่างดีเลยนะพี่นะ รายการที่สิบสี่ค่ะ สามร้อยบาท ต่อไปค่ะ รายการที่สิบห้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบห้าค่ะ สามร้อยบาทนะคะ สองรายการห้าร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ รายการที่สิบห้าค่ะ ดูเนื้อได้เลยนะคะพี่ๆ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบหกค่ะ รายการที่สิบหกนะคะ เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ หน้ากากทองค่ะ นี่นะคะ มีการตอกสามจุดนะคะพี่ๆนะ สวยงามค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างนะคะ นี่จ้ะ เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษค่ะพี่ๆดูโค้ดได้เลยนะคะ สวยจัดเลยจ้ะ เหรียญนี้สวยๆเลยนะจ๊ะ รายการที่สิบหกค่ะ ต่อไปค่ะ รายการถัดไปค่ะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะ เหรียญหลวงพ่อดิ่งนะคะ พระครูพิบูลคณารักษ์ค่ะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะ หน้ากากทองนะคะ องค์นี้สำหรับรายการที่สิบเจ็ดนะคะพี่ๆนะ ห่วงเชื่อมนะคะ สองสี่แปดหนึ่งค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบแปด รายการที่สิบแปดนะคะ ด้านหน้านะคะ เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ ด้านหน้านะคะ เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเดิมนะคะ ด้านหลังเป็นพระปิดตานะคะ มีตะมีฝังตะกรุด มีเส้นเกศานะคะพี่ๆ เก่าจัดเลยจ้ะพี่ รายการนี้รายการที่สิบแปด รายการที่สิบแปดนะจ๊ะ เอาไปแค่สามร้อยบาทนะคะ ราคาเบาๆนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆนะคะ ได้จับต้องกันนะคะพี่ๆ พระบ้านๆนะคะ รายการที่สิบแปดค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้านะคะ องค์นี้นะคะ หลวงพ่อกันนะคะ รายการที่สิบเก้าค่ะ สามร้อยบาท รายการที่หนึ่งจนถึงรายการที่สิบเก้า รายการละสามร้อยนะคะ สองรายการห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบเป็นต้นไปราคาสองร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเป็นต้นไปราคาสองร้อยบาทนะคะ ค่าจัดส่งไม่ว่าจะปลายทางหรือโอนเงินค่าจัดส่งบ้านละห้าสิบนะคะ เริ่มที่รายการที่สิบเก้าค่ะพี่ๆ เหรียญพระพุทธชินสีห์นะคะ รายการที่สิบเก้าค่ะ ด้านหลังค่ะ เส้นเส้นคมชัดเลยนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบค่ะ เหรียญพระพุทธชินสีห์ค่ะ ต่อไปจ้ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ เหรียญพระปิดตาหลวงพ่อแก้วค่ะ เกสาโลนะคะ เหรียญพระปิดตาหลวงพ่อแก้วค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสองค่ะ หลวงปู่สุขนะคะ เหรียญหลวงปู่สุขนะคะ พี่ๆนะ รายการที่ยี่สิบสองค่ะ ด้านหลังค่ะ มีรอยจานค่ะ ชัดเจนค่ะ เก่าๆค่ะ รายการที่ยี่สิบสองค่ะ ดูความเก่าได้เลยนะคะพี่ๆ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบสามค่ะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสามค่ะ หน้าหลังนะคะพี่ๆนะ รายการที่ยี่สิบสามค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อเปิ่นค่ะ รุ่นพิเศษนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อเปิ่นรุ่นพิเศษค่ะ สองห้าหนึ่งเก้านะคะ วัดบางพระค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่จากพี่ๆ องค์นี้ สองร้อยบาท ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เหรียญหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญหลวงพ่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบห้า ด้านหลังจ้ะ รายการที่ยี่สิบห้าจ้ะพี่ๆ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบหกค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ สองร้อยบาท รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ เป็นพระลีลานะคะ พระกุเก่านะคะ มีปิดทองนะคะ ด้านหน้าเกือบทั่วองค์เลยนะพี่นะ สวยๆเลยค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ เอาไปแค่สองร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นเหมือนคล้ายๆเหรียญหล่อจอบนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ พี่ๆนะ รายการที่ยี่สิบแปดค่ะ ด้านหลังจ้ะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบแปดค่ะ ต่อไปนะคะ รายการถัดไปรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายนะคะ วัดสวนขันค่ะ เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งนะคะ พี่ๆนะ รายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ สองร้อยบาทนะคะ ค่าส่งห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆ น้องจะส่งของทุกวันนะคะ ใช้เป็นขนส่งไปรษณีย์ไทย ของปลอดภัยถึงมือแน่นอนค่ะ จะส่งให้เป็นแบบด่วนแบบ อี เอ็ม เอส ให้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบจ้ะ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นเหรียญกรมหลวงค่ะ พระองค์เจ้าอาภากรนะคะ เกียรติวงศ์ค่ะ เหรียญกรมหลวงค่ะ รายการที่สามสิบ ปีสองสี่หกหกค่ะพี่ๆวันที่ยี่สิบสี่ธันวานะคะ รายการที่สามสิบค่ะ ต่อไปนะคะ รายการถัดไปค่ะ รายการที่สามสิบเอ็ด เหรียญพระครูทองสุด เหรียญพระครูทองสุขนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดค่ะ ขึ้นคราบเขียวๆเลยนะพี่นะด้านหลังนะคะ มวลสารแน่นเลยนะคะ ด้านหลังเหรียญ อ่ะ องค์นี้รายการที่สามสิบเอ็ดค่ะ เหรียญพระครูทองสุขค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบสองค่ะ เหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ รายการที่สามสิบสองค่ะ ด้านหลังนะคะ มีเป็นพระครูวิไลนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ พี่ๆนะ รายการที่สามสิบสองค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามค่ะ รายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่ค่ะ มีปิดทองด้านหน้านะคะ หลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะ เก่าๆนะคะ พี่ๆนะ ดูได้เลยนะคะ รายการที่สามสิบสามค่ะ รายการที่สามสิบสามค่ะ สองร้อยบาท ต่อไปนะคะ รายการถัดไปรายการที่สามสิบสี่ค่ะ เป็นพระปิดตาค่ะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ พระปิดตานะคะ มีรอยจานนะคะ เส้นนะคะ รอยจานชัดเจนนะพี่นะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ รายการที่สามสิบสี่ค่ะ สองร้อยบาท ต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบห้าค่ะ เป็นพระสมเด็จค่ะ รายการที่สามสิบห้า พระสมเด็จนะคะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบห้าค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบหกค่ะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่สามสิบหกค่ะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะ วัดประดู่ชิมพีค่ะ รายการที่สามสิบหกค่ะ ต่อไปค่ะ รายการถัดไปรายการที่สามสิบเจ็ดค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ นี่ค่ะ เก่าๆนะคะพี่ๆนะ รายการนี้นะคะ สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดค่ะ เป็นรูปหล่อนะคะ หลวงพ่อพรหมค่ะ รายการที่สามสิบแปดค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะ ด้านหลังนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบแปดค่ะ ต่อไปนะคะ รายการถัดไปรายการที่เก้าค่ะ สามสิบเก้านะคะ รายการที่สามสิบเก้าค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะพี่ๆนะ เนื้อหาเดิมๆเก่าๆค่ะพี่ รายการนี้นะคะ รายการที่สามสิบเก้าค่ะ สองร้อยบาทนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สี่สิบค่ะ เหรียญพระอาจารย์นำนะคะ รายการที่สี่สิบ เหรียญพระอาจารย์นำ แก้วจันทร์นะคะ วัดดอนศาลา จังหวัดพัทลุงค่ะ นี่ค่ะ สองห้าหนึ่งเก้าค่ะ รายการที่สี่สิบค่ะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่สิบ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะ เหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ รายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะ หลวงปู่ไข่นะคะ ด้านหลังเหรียญนะคะ เป็นวงเดือนวงแหวนนะคะ นี่ค่ะ รายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะ เอาไปแค่สองร้อยบาทนะคะ เป็นห่วงเชื่อมนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการสุดท้ายนะจ๊ะ รายการที่สี่สิบสองค่ะ นี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ รายการที่สี่สิบสองค่ะ องค์นี้สองร้อยบาทนะคะ ด้านล่างนะคะ มีตอกศูนย์แปดนะคะ พี่ๆนะ รายการที่สี่สิบสองค่ะ สองร้อยบาทค่ะพี่ๆ อ่า นี่นะจ๊ะ สี่สิบสอง รายการนะคะ อี พี ที่สี่ร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ เป็น อี พี ที่สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะคะ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่สิบเก้า รายการละสามร้อยบาท สองรายการห้าร้อยบาท จัดส่งฟรีนะคะ ส่วนรายการที่ยี่สิบ ถึงรายการที่สี่สิบสอง รายการละสองร้อยบาท ค่าจัดส่งบ้านละห้าสิบนะคะ ไม่ว่าจะโอนเงินหรือปลายทางนะคะ ชอบรายการไหนแจ้งหมายเลข อี พี สี่ร้อยเจ็ดสิบ ตามด้วยหมายเลขรายการต่างๆนะคะ อยากปิดด่วนนะคะ พี่ๆนะช่องทางการติดต่อนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง หก สอง เก้า สาม เก้า ค่ะ จะแอดไลน์ทางเบอร์โทรหรือจะแคปหน้าจอ คิว อาร์ Code ด้านหน้านี้สแกนแอดไลน์ได้เหมือนกันนะคะ ท่านไหนไม่มีไลน์นะคะ ปิดด่วนสายด่วนได้เลยนะคะ แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้ครบถ้วนนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ น้องพูดผิดหรือผิดพลาดประการใดต้องกราบขอประทานอภัยพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ